ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ โอ้ยวันนี้น้องฟาง วันนี้เป็นพี่เลี้ยงเลี้ยงน้องมินถอยไปถอยไปถอยไป เออเอ้ยใช่ไหมคะโอ้วันนี้เป็นพี่เลี้ยงเลี้ยงน้องมินน้อยนะคะ ไปช่วยแอดเปรี้ยว ไปช่วยแอดเปรี้ยวบ่ที่ร้านกาแฟ
พาน้องมากินข้าว
พาน้องมินน้อยไปกินข้าวอ่ะไปไปมินน้อยไปกินข้าวไป ไปเลยไป ไปลูกไป โอ้ย เออต้นไม้ป้าแอนไหนดูซิหนอนไปยังหนอนไปยังหนอนไปยังลูก <laughs> ดูไปดูหนอนโอ้โหพี่เลี้ยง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  ไปแล้วอ่ะไปมินน้อย พี่เลี้ยงนะคะ วันนี้เป็นพี่เลี้ยงมินน้อย น้องฟาง เอ้าโอ้เจอเพื่อนใหม่แล้วงานนี้ เจอเพื่อนใหม่แล้ว ข้าวไม่ต้องกินแล้วงานนี้ มินน้อยทำยังไงลูก มาเล่นกับน้องลูก มาเล่นกับน้องแล้วมาเล่นกับน้องลูก เออ เป็นลูก FC นะคะ เนี่ยมีเพื่อนแล้วเมื่อกี้ว่าจะไปกินข้าว เจอเพื่อนเลย เออดูน้องด้วยเป็นพี่อย่าให้น้องไปโดนน้ำลูกเจอเพื่อนใหม่เจอเพื่อนใหม่แล้ว แบ่งปันกันด้วย โอ้ยแบ่งปันกันด้วย แบ่งปันกัน <laughs> เนี่ยพี่ก็จะแบ่งขนมน้องแล้วดูมีน้อย พี่ก็ให้ขนมลูก โอ้ยน่ารักจังขอบคุณหรือยังครับขอบคุณค่ะอ่ะคุณบอกันลูกเล่นด้วยกัน <laughs> เล่นด้วยกันลูกเล่นด้วยกัน เออ ไม่กินข้าวแล้วมีเพื่อนแล้ว
ไม่กินเนี่ยเรียนกินก็ไม่กิน
อ้าวว้าวเอามาทางร่มลูกมา มาแล้วมีเพื่อนใหม่
เล่นเก่ง
เอ อ
ชอบ
เออ <laughs> เอาแล้ว <laughs> เออ <laughs> โอ้ย เอ้ยน่ารักจังเลย เออเนี่ยเขามีเพื่อนนะเขามีเพื่อนเขาก็จะมีความสุขนะ FC เออเราก็ต้องรู้ให้รู้ต้องบอกเขาให้เขารู้จักแบ่งปันเพื่อนนะคะพี่ก็เอาขนมให้น้องมินน้อย น้องมินน้อยก็ให้นั่งรถด้วยนะคะนี่ค่ะ ความน่ารักของเด็กๆนะคะ น้ำดื่มด้วย แบ่งน้ำดื่มด้วย โอ้โหน่ารักมากเลย ดูโอ้แบ่งน้ำกันดื่มด้วย พี่น้องพามินน้อยไปกินข้าวแล้วพวกเราไปบุกลุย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 พามินน้อยไปกินข้าวเร็ว ดูแล FC น่ารักมากเลยค่ะ พาน้องมากินข้าว
บอกว่าไม่เล่นด้วยนะอู้ทำไมน่ารักจัง
เออ เออ
อ้าว
กินด้วยกันด้วยกินด้วยกัน
เออมีเพื่อนแล้ว
เออเยี่ยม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 
เอาไหมพี่เอาไหมพี่เอาไหมไม่เอา
กินก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
โอ้มีเพื่อนกินข้าวด้วยกัน้แล้ว
เอ ยมีเพื่อนกินข้าวเอ้ย
ดูสิพี่เพื่อนจ้ำม่ำเลยเพื่อนจ้ำม่ำเลย
เออ เอา
โอ้มินก็จะจ้ำม่ำเหมือนกัน
เนี่ย เออ เนี่ยฮะ
เออ
โอ้ เก่งมากเล
โอ้
ย เก่ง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 
เก่งจังเลย เก่งจังเลยอ้าวเพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนอ้ามโอ้ เพื่อนก็กินด้วยมินก็กินด้วยโอ้เก่ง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 จังเลย
<laughs>
โอ้
โอ้ยกรอบมากเลย
ลูก
หนูโตแล้ว
เอ้ย
อ้าวหนูโตแล้ว
เออ
ก็โตเหมือนกัน
โอ้ย <laughs>
4 ขวบแล้วน้องไบร์ท4 ขวบแล้ว
โอ้ น้องไบร์ท4 ขวบแล้ว
น้องไบร์ท4 ขวบมินกี่ขวบคะ
อืม มินกี่ขวบ
มินก็3 ขวบแล้วค่ะ
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงเหรอ
2
2 ขวบกว่า
<laughs>
จะถึงแล้วปีนี้
เฮ้ย โอ้ย มีเพื่อนวันนี้กินข้าววันนี้
นั่งก่อนนั่งก่อน
นะ อ่ะ
นั่งก่อนน้องไบร์ทน้องไบร์ทกินข้าวกับพี่น้องก่อนนะ
อืม อืมอืม อืม
ค่อยไปนะคะน้องไบร์ท ที่บ้านปกติน้องจะกินข้าวนี่ไหมข้าวเหนียวไหมลูก กินข้าวเจ้าอ๋อ
เนี่ย มีน้อยถ้าเขามีเพื่อนนะเขาก็จะนะ ให้ทำอะไรก็ทำนะคะ
ข้าวสวย
ข้าวหอมมะลิแล้วก็กินกับไข่ดาว
อ๋อ
เอ้ยดูนี่นะ ดูนี่นะ ดูนี่นะ ดูนี่นะ
โอ้เก่งจังเลยมินทำได้ดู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 
ดูนี่นะ
อ้ำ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 มินก็อ้ำอ้ำลูกอ้ำอ้ำ
เอ้ยหลายนะอิ่มแล้วนะ อิ่มแล้วนะ
อิ่มไหมคะน้องไบร์ทก็อิ่ม
ดูทางนี่
<laughs>
ไม่ใช่ว่าเราไม่เคยไปนอนที่อื่นไปแทบทุกปีนะ
หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วนะคะ อ่ะนะคะสองหนุ่มก็ให้ความร่วมมือนะคะ ที่ชวนแอดมินน้อยกินข้าวได้สำเร็จนะคะ นี่ <laughs> อ่ะ หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วเราก็มาต่อนะคะ มาเล่นกันต่อ โอ้ <laughs>
เข้าคนน้อง
อ้าวนั่งสองคนเลย นั่งสองคนเลย นั่งสองคนเลย
แต่หนูตัวใหญ่กว่าอีก
เออ นั่งสองคนเลยบอก
ต้องให้น้องไบร์ทนั่งหน้าเลยให้น้องมิ้นนั่งหลัง
น้องมินสับเปลี่ยนที่นั่งลูกสับอ้าวไปดูดีๆนะระวังชนรถไม่ดูดีๆ <laughs> ไปอย่ามาล้มลูกมาล้มเร็วมาล้ม เอออ้าว
พี่โตสุดก็ต้องเข็น
เออ อ่ะนะวันนี้ก็มี FC เดินทางมาอุดหนุนร้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปากนะคะ นู่นนะคะ นะวันนี้มีก๋วยเตี๋ยวนะคะ เปิดขายนะคะจำหน่ายนะคะให้ FC ท่านใดที่เดินทางมานะคะ ก็สามารถนะคะที่มารับประทานนะคะได้นะคะนะร้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปากเปิดแล้วนะจานละ 40 บาท นะก็วันนี้ก็มี FC นะสนับสนุนเลี้ยง YouTube ด้วยนะคะ ก็ดีใจมากๆเลยนะแอดแอนก็จะไปเอาน้ำค่ะนะแอดแอนไม่ได้ทานก๋วยเตี๋ยวนะก็จะไปเอาน้ำนะคะมากินเนาะ <laughs> มาเล่นตรงร่มค่ะ มาเล่นตรงร่มเร็วมาเล่นตรงร่มค่ะ อย่าไปอยู่ที่ร้อนค่ะ ก็เป็นลูกๆหลานๆ FC นะคะ ที่เดินทางมาไหว้องค์พ่อปู่ ในวันนี้นะคะ แล้วก็นั่งรับประทาน ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็มี FC นะคะ มาอุดหนุนเสื้อผ้าแม่คำใสนะคะ ตอนนี้น่ารักมากเลย เลือกชมได้เลยค่ะ เสื้อผ้ามาใหม่ ๆ นะคะ เลือกชมได้เลยค่ะนะคะ นี่ค่ะนะเสื้อผ้าสวยๆมาใหม่ ๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ FC มาก็จะได้เลือกเสื้อผ้าเองเลยนะคะ
ใส่ดูซิกระเป๋าว่านี่
ก็มี เป็นแบบเสื้อภูไทยหม้อห้อมนะคะ ก็มีนะคะค่ะนะใส่สบายๆนะเหมือนที่แอดแอนใส่ในวันนี้นะคะ ก็เป็นเสื้อจากร้านแม่คำใสที่ทางพี่วารีนะคะ สนับสนุนร้านแม่คำใสมอบให้กับ YouTube นะคะ เราก็ได้ใส่เสื้อ สบายๆนะคะ วันนี้ นู่นนะคะ นี่นะร้านวันนี้ก็มี FC มาทานก๋วยเตี๋ยวนะคะคึกคัก นะน่ารักมากลูกๆหลานๆก็เล่นกับน้องแอดมินน้อยนะคะ เนี่ย <laughs> อ่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแอนแฟมิลี่นะคะ ชมคลิปอย่างน้อย 4 นาทีถึง 5 นาทีนะคะ ขอบคุณทุกท่านสวัสดี